อะไร คิม อ่ะอย่าให้ย่างง
คิมจองเหรอ สามสองไปมาอภิยาค่ะวันนี้มาร่วมกับ Uniqlo เป็นไง
สองพัน
ค่ะก็เป็นเอ่อการขอโทษค่ะ
คะ จ๋า
เอายังไง
อ่ะสรุปยังไงด้านหลังไม่ได้ ด้านหน้าได้อยู่ เอาอะไรคะ
ให้หนูจับอะไรให้ไหม
What happened
ไม่เป็นไรไม่บังหน้า
โอเค
ไม่บังหน้า
ไม่
อ๋อ
หรอหนูว่าหนูสูงนะ
เอาใบโมโนลงนิดนึง ได้ได้แป๊บนึง
ทำไมเขาสูงกว่าเพื่อน
นั่นน่ะสิพี่ย่าอ่ะไปสามสองหนึ่งมา Uniqlo ค่ะ Spring and Summer
ค่ะก็สำหรับ Uniqlo Spring Summer ในครั้งนี้นะคะ เป็นอะไรที่เอาจริงๆ ย่าเองก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าปกติ Clare Waight Keller อะค่ะ เขาจะเป็นดีไซเนอร์ที่มาทำ
อืม
Uniqlo C อย่างเดียวค่ะแต่ว่าในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
เขาได้รับบทบาทใหม่ก็คือเป็น Creative Director ของ Uniqlo ไปเลยค่ะ
อืม
ซึ่งใน Spring Summer ครั้งนี้ Inspiration ของเขาก็ดูแปลกใหม่ดีสำหรับ Uniqlo ด้วยค่ะ
อืม
Inspiration มาจากเมืองค่ะในยุโรปก็คือ Copenhagen แล้วก็ Athens ค่ะ
อืม
ซึ่งจะทำให้สไตล์ในครั้งนี้ Spring Summer จะมีเอ่อกลิ่นของความแบบ European ขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม
จะมี preppy style เอ่อจะเน้นเรื่อง layer ที่ให้เหมาะกับแบบ spring ที่มันยังมีอากาศที่แบบเย็นอ่อนๆแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนมักจะออกมาทำกิจกรรมกันเยอะค่ะ
อ่า
อย่างปิกนิกเดินเล่นเอ่อไปเที่ยวอย่าง Athens ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่
ค่ะ
summer คนน่าจะแบบเอ่อจดใจจดจ่ออยากไปกันมากๆอยู่แล้วซึ่งในคอลเลกชันนี้ก็จะเน้นไปพวกลินินค่ะ
อืม
premium linen ของ Uniqlo ซึ่งเอ่อส่วนตัวคิดว่าใครใส่ยูเอ่อใครใส่ลินินก็รอดหมด
เออ
ใช่ค่ะ มันเป็นแบบ quiet luxury
เออ
มันแบบ old money อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ซึ่งส่วนตัวชอบมากๆ ปกติตอนที่ไปเที่ยวเมืองที่เอ่อใกล้เคียงกับ Athens ค่ะ ที่จะแบบร้อนเอ่อท้องฟ้าจะฟ้าฟ้าสสถาปัตยกรรม
อืม สถาปัตยกรรม
สถาปัตยกรรมจะมีแบบขาวๆตึกเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัตยกรรม เออ อืม
รู้สึกว่า backdrop เราดีแล้วเสื้อผ้าเราใส่ลินินมันจะเข้ากันไปหมดเลย
อ่าแล้วถ่ายรูปง่ายด้วยได้คอนเทนต์ด้วย
อือหือ ถ่ายรูปง่ายมากใช่ใช่เลย
เออที่จริงตัวของ
ตอบโจทย์เลยเนาะ
Spring Summer คือเข้ากับประเทศไทยมากๆใช่ไหมพี่ย่า
ย่าก็ว่าเข้ากับกับประเทศไทยอยู่แล้วค่ะด้วยด้วยความที่
อืม
Uniqlo เขาจะคำนึงถึงไลฟ์สไตล์แบบทำยังไงก็ได้ให้คนที่ใส่อะค่ะเขาใช้ชีวิตได้อย่างปกติของเขาก็คือการใส่เสื้อผ้าให้มันอำนวยความสะดวกในกิจกรรมปกติก็อย่างประประเทศไทยมันจะร้อนใช่ไหมคะเขาก็จะคิดค้นให้เลยค่ะเหมือนตัวที่ย่าใส่อยู่วันนี้ค่ะก็คือ
อืม ค่ะ
ปกติคนจะได้ใส่กันแล้ว เพราะว่าเขาทำมานาน
อืม
แต่ว่าในครั้งนี้
อืม
Miracle Air เขาแบบใช้ผ้าที่เส้นด้ายที่บางลง
อืม
ทำให้ใส่ออกไปข้างนอกในอากาศที่ร้อนเหมือนวันนี้ที่ค่อนข้างร้อนมากๆ
อืม ใช
ก็ยังเหงื่อไม่แตกค่ะ
่ เออ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ใส่สามชั้นนะคะ
อ่า
ย่ามีเสื้อข้างใน เสื้ออันนี้แล้วก็อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าเรายังเดินไปเดินมาไม่ได้รู้สึกอึดอัดค่ะ เพราะว่า
อืม
นวัตกรรมเขาดีจริงๆ
อืมอ่ะเป็น announcer ที่ดีขายของเลยค่ะฝากเชิญชวนเลยครับลูก
ฝาก
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Spring Summer ของ Uniqlo นะคะ สองพันยี่สิบห้า เป็นคอลเลกชันที่ได้แรงบันดาลใจมาจากทั้งเมืองโคเปนเฮเกนแล้วก็ Athens นะคะ จากคุณแคลร์ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาชมกันเยอะๆนะคะ เชื่อว่าการแต่งตัวในช่วง Spring กับ Summer ครั้งนี้เอ่อปีนี้นะคะทุกคนจะต้องสนุกมากๆ
อืม
เพราะว่าเขาจะเน้นเรื่อง layering ที่ทำให้เราทำกิจกรรมทั้งเอิ่ม active กิจกิจกรรมนะคะ และยังสามารถ mix and match ให้เราสามารถทำเอิ่ม office work ได้ออกไปเจอเพื่อนๆได้ค่ะ ถือว่าเป็น functional dressing ที่ลงตัวมาก ๆ ค่ะ
เอออ่ะพี่ย่าถามเรื่องผลงานหน่อยล่าสุดของ Netflix ที่เรามาดาหลา
อ๋อ ค่ะ
หกขาฆาตกรรม
สดสดร้อนๆ ยังไม่ได้ดูเลยนะแค่แค่
เออ
<laughs> แค่ร่วม collab post แต่ว่ายังไม่ได้นั่งดู
เออ
trailer อย่างจริงจังค่ะ ก็จริงๆ ถ่ายมานานพอสมควรแล้วค่ะ ก็ตื่นเต้นอยากให้คนได้ดูกัน เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างแบบมันมาก <laughs> แบบตอนที่อ่านบอกเอาใจว้าวว้าวแบบสนุกก็ก็หวังว่าคนดูจะจะชอบค่ะ
เออ
เป็นอีกอืมเป็นอีกแนวโครงเรื่องที่
อืม
ย่าอาจจะไม่ไม่ค่อยได้
ได้ละ
สัมผัสมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม เออจริงๆหลายคนมองว่าแบบเหมือนบทย่าดูโหดเหมือนกันแบบว่า
เพราะ ดูมีอะไรแบบ
ต้องติดตามดูค่ะ
เออ
เรื่องเรื่องเรื่องราวสนุกมากๆแบบ
ใช่ไหม เออ
แบบคาดไม่ถึงแน่นอนค่ะ
เออแล้วจบยังไงลูก
<laughs> ไม่บอกบอกไม่ได้ เดี๋ยว spoil ไม่ spoil ไม่ได้แต่แต่ว่าจริง
เป็นแนวไหน
ๆ มันคือเอ่อเอ่อ I think ถ้าถ้าภาษาขอพูดภาษาอังกฤษได้ไหมไม่แน่ใจภาษาไทยแต่เป็น
ได้ได้มา
murder mystery ค่ะ
อ่า
อ๋อสืบสวนฆาตกรรมอะไรแบบนั้นลึกลับ
แบบนั้น
ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
แล้วตัวตัวตัวละครของเรานี่มันจะมีเซอร์ไพรส์ไหมครับพี่ย่า
<laughs> จากที่ดู trailer
อืม
ย่าเชื่อว่าคนหลาย ๆ คนก็จะยังรู้สึกว่าแบบไม่ไม่ค่อยแน่ใจว่าว่าแต่ละคนเขาดีหรือร้ายยังไงก็ต้องทายกันต่อไปนะคะเพราะว่า
เออ
เรา
มันจะมันจะเข้มข้นไปเรื่อย
เออ
ๆ ค่ะ
เออ
เราแอบคาดหวังไหมเพราะว่า Netflix ทำซีรีส์เชิงนี้ออกมานี่คือเปรี้ยงทุกเรื่อง
เหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็จริง ๆ รู้สึกว่าว่าเป็นเรื่องที่แบบนักแสดงเยอะมาก ๆ ค่ะ talent ในในเรื่องนี้มันแบบล้นหลามมาก
อืม
ๆ และพี่คุณเป็นคนเขียนบทด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบมัน
อืม
detail มันเยอะเอ่อ mystery มันเยอะ ไม่อยาก spoil เยอะ แต่ว่าก็ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะ ภาพการวิธีเล่าเรื่องก็อาจจะแปลกใหม่ ด้วยค่ะ
อืม
ค่ะตอนถ่ายทำเครียดไหมเพราะด้วยบทเรามันดู
อือฮึ
อืม
มันดูซับซ้อนมีความอะไรเยอะ
เอาจริงๆอะตอนที่ถ่ายเรื่องเนี้ยหนูถ่ายพร้อมกันประมาณสามเรื่องค่ะ
อ่า
โอ
<laughs> ก็ถ่ายดาราถ่ายหนึ่งในร้อยแล้วก็ถ่าย
้
Home Sweet Home พร้อมกันสามเรื่องเลยค่ะ
เออ
ก็เลยก็เลยแบบ เหมือนเป็นไบโพล่านิดหน่อยค่ะเพราะว่า
อ่า
อืม
เรื่องนี้มันแบบสุดโต่งไปทางนี้แล้วแบบหนึ่ง
อ่า
อีกอันหนึ่งก็มาเออ
ในร้อยก็คือแบบโอ๊ย
เออหวาน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ ก็หนักหน่วงพอสมควรแบบแบบยากในระดับหนึ่ง
เออ สวิตช์อารมณ์ช่วงนั้นเครียดไหมพี่ย่าว่าแบบว่าวันนี้เป็นอีกตัวอีกวันหนึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
เข้ากองนี้ฉันต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ไม่มีเวลาให้เครียดนะ <laughs> ใช่ค่ะก็ก็คือมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมๆกันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็ก็โอเคค่ะแบบแต่ตัวละครมันต่างกันเยอะ
อ๋อเหรอ เออ อืม
ไปหมดจนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เครียดมากค่ะแค่แค่เหนื่อย
เออ
อ่
อ่าจะรับ
อืม
า
อีกไหมครับแบบนี้แบบสามเรื่องพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้
ได้เหรอ
อ่าไม่ปฏิเสธด้วย
คือจริงๆไม่มีใครเขาตั้งใจให้มันมันเกิดขึ้นสามเรื่อง
อ่า
เออ
พร้อมกันหรอกค่ะแต่ว่าบางทีมันก็จะซ้อนๆกันไปไปมาๆอะไรเงี้ยปกติชินแล้วแต่ว่าเรื่องเอ่อดาราก็เป็นอีกแบบ
เออ
เป็นอีกแนวที่ไม่เคยเล่น
อืม
และก็เป็นผู้กำกับสาวสองคน
อ่า
อ่า
ดรีมกับเอ่ออลิเซียนะคะที่ที่ทำค่ะก็ก็ก็แบบเป็นทีมที่แบบไฟแรงกันทั้งทีมเลยอะไรอย่างนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
ค่ะ อืม เอออ่ะ
ล่าสุดไปพูดในรายการ
ค่ะ
ของ
Dream เอ yeah
สรยุทธ์ล่าสุดไปพูดในรายการของคุณสรยุทธ์ที่บอกว่าจะส่งการ์ดเชิญไป
yeah
เชิญแบมแบม
ให้แบมแบม
ส่งการ
จะไปเชิญที่เกาหลีเลย
น้องแบมน้องแบมก็บอกอย่าลืมส่งน้องแกะน้องแบมก็ย้ำว่าอย่าลืมส่งมาให้ผมด้วยนะ
ค่ะก็ <laughs> เอาจริงๆอะยังมันมันยังไม่ได้วันเลยนะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าชวนแน่นอน
<laughs>
เออ
ค่ะ
เออ
อันนี้คือจะบินไปเกาหลี เอาซองเอาการ์ดไปให้ที่นู่นเลยไหมคะ
<laughs>
ยังเย็นๆเดี๋ยวจะส่งไปยังไง
ส่งไปถึงเกาหลีแน่นอนอาจจะไม่ได้ไปทั้งตัวค่ะจะจะส่งการ์ดไปแล้วกันส่งบินเนาะไปส่งบินเนาะน้องบอก
เออ ใช้โลจิสติกเอาแล้วกันเนาะ เออ
ค่ะก็ส่ง
หรืออาจจะเป็นการอิเล็กทรอนิกส์เลยว่าไป
ยังไม่รู้เลยอะยังไม่ได้คิดเลยอะเรื่องนี้อ่ะ
จริงๆแขกอยากไปงานพี่ย่าเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่มีบางคนมามาจองว่าอย่าลืมชวนอย่าลืมชวนอย่างเงี้ยเยอะไหมคะ
เออ
ก็ก็เตรียม เอ่อย่ากับพี่แบร์ยังไม่ได้คุยเรื่อง guest list กันค่ะแต่ว่าคิดว่าแบบงานกรุงเทพน่าจะแบบถือว่าเป็นการรวมญาติแล้วกันเนาะแบบแบบขอที่ที่ตกลงกันก็คือเป็นห้องที่ต้องรับอย่างน้อยแบบให้ให้มันเกินเจ็ดร้อยคน
อืมอืม เออ
พี่ว่าพันคนก็ไม่น่าจะเอาอยู่ไหม
แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหรอ
เออ
หนูรู้จักคนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวู้
เจ็ดร้อยคนแต่เขาต้องมีเพื่อนมีแฟนมีอะไรมาอีกนะพี่ย่า
อ๋อ plus one yeah แต่ว่าก็คือเลือก
เออ
สถานที่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะแต่ว่าเอาจริงๆอะแบบ
เออ
like ณเดชน์อย่าเพิ่งโกรธไอ้นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันนะคะก็เลยแบบตอนนี้พูดแบบสดๆไปก่อน
เออ เออ
เดี๋ยวต้องไปคุยกันที่บ้านอีกทีว่า like สรุปยังไงอะค่ะอือฮึ
เออ มีมีแบบคุยกันว่ากลัวตกหล่นไหมพี่ย่าเพราะจริงๆคนคนอยากนอกจากคนอยากไปงานก็หลาย
เออ เดี๋ยวจะพลาดคนนั้นไปคนนี้ไปอะไร
อืม
คนเพราะพี่ย่าทำงานกับหลายคนอะไรเงี้ย
อืมย่าเชื่อว่าย่ามีทีมใหญ่พอที่จะช่วยกันดูว่า
ไม่
อ๋อ
ว่าครบไหมใช่
ตกหล่น
อ๋อใช่มีมีทีม backup เรื่องแขกให้ด้วย
ค่ะอือฮึ ใช่ค่ะก็ก็ก็ช่วยช่วยกันดูว่าว่าครบคน
อ่า
เออ
พี่ๆมากันนะคะมากันมากันนะ
ได้ค่ะเฉพาะพี่ๆก็ประมาณห้าร้อยแล้วค่ะพี่ย่า
ว้าว
สื่อในประเทศไทย
อยากกินอะไรเป็นพิเศษกันไหมคะ
บอกไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
โอ้
อีกนานนะอีกอีก
ต้องเลี้ยงใหญ่เลยนะ
อีกนานเลย
นานนะอีกอีกนานนะ
อ๋อหนูยังมีเวลาเตรียม
ใช่ใช่ใช่
เอาไว้ใกล้ๆดีกว่า
ไว้ใกล้ๆนะ
อีกปีครึ่งเลยนะ
เออเดี๋ยวไว้ก่อนช่วงนี้พี่ยังไม่หิว
เออ
ค่ะ
<laughs> ยังนึกไม่ออก
แล้วแล้วตอนนี้มันคืบหน้าไปขนาดไหนพี่ยาที่เราที่คุยหรือว่าอัปเดตไปเรื่อยๆทีนี้ทีละหน่อย
เออ น้อยมากๆค่ะเอาจริงๆคือน้อยมากๆเพราะว่าเรายังเหลือเวลาเยอะมากทุก
อืม
เออ
คนบอกให้หนูอะใจเย็นๆ
อืม
เออ
ก็คือตอนแรกเราตั้งใจว่าจะแบบโอเค let's plan let's like get the details อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกคนบอกว่า stop อยู่ยังเหลือเวลาอีกประมาณ สิบแปดเดือนค่อยๆอย่าเพิ่งตัดสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
เออ
<laughs> ยังไม่ยัง <laughs> ค่ะ
ตอนนี้ดูแบบยังไงบ้างคะพี่ย่าแบบโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยดูไว้หรือยังคะหรือว่า
<laughs> ยังเลย
อืม
ยังไม่ให้ดูอะไรเลย
แต่บางทีมันก็ต้องจองล่วงหน้าเป็นปีเหมือนกันนะโรงแรมอ่ะ
แต่หนูมีเวลาปีครึ่งเลยนะ
มันต้องจองข้ามปีไงพี่ยา
เรา คือเนื่องจากว่าขอมานานแล้ว
อืม
อ่า
ใช่ไหมคะเหมือนแบบมันมันผ่านมาอีกนิดนึงจะ สองเอ้ย
สองเกือบปีกว่าๆแล้วอืม
คุณขอปีอะไร
เกินปะคะ
เกินสองปีเหรอ
ไม่จะกำลังจะสองปีแล้วใช่ใช่ใช่ก็เลยเราเคยคุยกันมาแล้วคร่าวๆตั้งแต่ตอนนู
ใช่ใช่ปีนึงหรอสองปี อื้ม
น ก็เลยมันมันมีโครงแล้วแต่ว่าแค่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ติดต่อใคร
เออแต่ว่ามี organize ดูแลอะไรอยู่แล้วเนอะพี่ยาใช่ไหมที่มารับ
<laughs> ยังไม่ได้หาด้วยค่ะ
อ๋อ ไม่น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเลยตอนนี้
ฮะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเตรียม
ยังไม่มีอะไร
แล้วเพื่อน
เรื่องส่งการ์ดแล้วนะคิดกันแล้วอย่างนี้
หนูยังไม่ได้บอกเรื่องส่งการ์ดเลย <laughs> หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเพื่อนๆแนะนำว่ายังไงพี่ยาให้ให้เราไปคิดแบบว่าตอน
ทุกคนบอกให้หนูใจเย็นๆทุกคนบอกให้หนูหยุดก่อน
เออ เออเออเออ
เออ
ใช่
แล้วเขาไม่บอกหรอกว่าแบบสักห้าเดือนครึ่งปีก่อนก่อนเริ่มงาน
เขาบอกว่าปีหนึ่งอ่ะค่อยให้ทำ
อ๋อ
ค่อยให้ค่อยให้ตกลงวางว่า like this place อันนี้อันนี้ตอนนี้แค่แค่แค่ทำการบ้านอย่าพึ่ง
เออ
อย่างเวลาไปงานแต่งคนอื่นเงี้ยมันได้ไอเดียไหม
อือหือ
มันได้ไหมไอเดีย
อืมได้ค่ะแต่ว่าด้วยด้วยการที่ทั้งตัวย่าเองกับพี่แบร์ค่อนข้างพิเศษกันทั้งคู่เหมือนแบบเรามีไอเดียที่ค่อนข้างแบบตรงกันอยู่แล้วก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้
อืม
เหมือนเรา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 มีไอเดียกันแล้วอ่ะอือหือ
อืม
ภาพในฝันคือเป็น dream เลยไหมพี่ยา
ไม่บอก
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
ไอ้กลุ่มเป็นความลับใช่ไหม
เออ
ไม่บอก
เดี๋ยวเผื่อเปลี่ยนแปลงนี่แหละมันยังมีเวลา
ดอกไม้ ธีมมีแล้วชัด
เพื่อนเจ้าสาวทุกคนยังบอกว่าอย่าเพิ่งให้เลือกเลยบอกว่า
ๆอ๋อเหรอ
เออ
ให้รอก่อน
เออ
อีกปีอีกปีนึงค่อยเลือก
เพื่อนเจ้าสาวนี่มีใครจองคิวบ้างเนี่ยเป็นแบบจองคิวล่วงหน้าอะไรแบบ
เราต้องเตรียมตัดชุด
เขาบอกว่าห้ามอย่าพึ่ง
อ่า
เออ
ค่ะ จริงๆทุกคนบอกให้หนูใจเย็น
ตัวตัวเพื่อนคือบอกบอกให้เหตุผลเราไหมพี่ยาว่าเพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงหรือมันจะมีความชอบใหม่หรืออะไรอย่างงี้
ๆ no ก็ด้วยค่ะเหมือนแบบบางทีเหมือนแบบเรื่องชุดน่ะเหมือนแบบไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแบบแบบ
อืม อืม อ๋ อ
I am gonna do this I'm gonna do this แบบจะเลือกอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้
เออ
อ่า
ยค่ะแต่ทุกคนก็บอกว่า
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆเดี๋ยว
เออ
you ก็เปลี่ยนใจ
เนาะเปิดเทรนอะไรมันมาใดๆอืมอืม
เหมือนงานสละโสดอะค่ะแบบหนูคิดไว้แล้วแบบเรียงไว้แล้วแบบหนึ่งสองสามสี่แบบปริ้นรูปอะไรอย่างงี้แล้วแล้วทุกคนก็บอกว่า
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว you ก็เปลี่ยนใจ
เออเออ
ก็เลยตอนนี้ หนูยังจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้นค่ะเผื่อเปลี่ยนใจ
เออ
แสดงว่าเพื่อนก็รู้นิสัยเราว่าเราอาจจะแบบว่า
<laughs> ไม่ค่ะเขาบอกว่าด้วยประสบการณ์ของเขาเอง
อะไรอย่างเงี้ย อ๋
อืมอืม
อือฮึ
อ
อ่ะแต่ว่าล่าสุดที่คิมให้สัมภาษณ์คิมบอกเพิ่งคุยกับย่าไปว่าตั้งใจจะให้ลูกเนี่ย
อือฮะ
ท้องพร้อมๆกันอยากจะมีแบบเบบีพร้อมๆกัน
เอ่มเอาเอาให้แต่งงานกันก่อน
เออแต่ว่าได้คุยกับคิม
หมายความว่าหนูอะให้หนูได้แต่งก่อน
ให้งานมันเสร็จก่อน
อ่า
ใช่
แล้วแล้วหลังจากที่ย่าออกมาพูดไงว่า ฉันจะจับให้ลูกเป็นแฟนกัน
อ๋ออ๋ออ๋อใช่
เออ
การซื้อบ้านข้างกัน
ได้ไปคุยกับเขาอีกรอบไหมว่าเราประกาศอย่างนี้แล้ว
ยัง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 ไม่ได้ยังแต่คุยทุกวันนะคุยกับ
ไม่ได้คุยเลย เออ
เออแต่ไม่พูดเรื่องนี้
คิมทั้งวันทุกวันแต่ไม่ได้ยังไม่ได้คุยเรื่อง
เออ
เหมือนเหมือนกับว่า
นี้ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าคิมคิมให้สัมภาษณ์วันนั้นบอกว่าไม่ดองคิมบอกไม่ให้ลูกดองการสงสารลูก
อืม
สงสารอะไร
นี่ตอนนี้ความเห็นเราเพื่อนสองคน ขัดแย้งกันอยู่นะลูก
ทำไมถ้าลูกเราเป็นเพื่อนกับแฟนกันมันจะน่ารักมาก
เออเหมือนเขากลัวอะไรหรือเปล่า
เขากลัวอะไรพี่
เออ
นั่น
กลัวอะไร
เออกลัวอะไร
ถามคิมมาถามคิมสิ
หืม กลัวอะไรจ๊ะ
เขาบอกสงสารลูก
เออ
ทำไม
ยังจะให้ไปได้ได้
ไม่แต่ว่าชอบแต่หลายคนรู้สึกว่าเธอย่าก็คือประกาศกร้าวเลยว่าเดี๋ยวฉันจะจับให้เป็นแฟนกันเองอย่างเงี้ย
เออ
หนูก็บางทีอ่ะหนูว่าดีแต่ปากค่ะ
อะไร
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่าก็ ถ้า เรื่องความรักมันบังคับกันไม่ได้หรอกแต่เราแค่อาจจะแบบว่าชี้โน้มชี้นาว
เออ เอ
อ่ายุ
อะไรอย่างงี้
อชี้นำหน่อยชี้นำหน่อย
ยุยุยุลูกเราอะไรอย่างนี้เออ
เออ
ในขณะที่คิมอาจจะเบรกลูกเขาแต่เราก็จะยุลูกเราอย่างนี้
สงสารลูกทั้งคู่เลยตอนนี้
จริงๆแล้วปรึกษากับคิมนี่คือเยอะสุดเลยใช่ไหมพี่ยาคุยกับคิมนี่คือเยอะสุดเลยใช่ไหมลูก
อะไรนะคะ เรื่องแค่เรื่องแต่งงานอะเยอะสุดค่ะอือหือ
เออ
เขาไกด์เขาแนะนำอะไรเราบ้างไหมคะพี่ยา เรื่องแต่งงาน
บอกให้หนูใจเย็น
อ่
เออ
เพราะเขาผ่านมาแล้ว
า
ๆใช่ใช่ใช่อือหือ
ใช่ไหม
เออ
แล้ววาเลนไทน์ปีนี้ล่ะเอ่อ
แฟน
ยังไง
อ๋อเป็นวาเลนไทน์ครั้งแรกในชีวิตที่ล็อกคิวไว้ค่ะว่าไม่รับงาน
อ๋อ
โอ
ตั้งใจเพื่อจะ
้
อืม
ใช้เวลาด้วยกันเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมันเป็นปีแรกแล้วปีนี้เราเราถึงเลือกว่าปีนี้เราจะต้องทำแบบนี้
เพราะว่าเพราะว่าคิดทัน หมายความว่าทุกปีเราจะลืมว่าอ๋อ February อ๋อถึงแล้วอ๋ออะไรอย่าง
เออเออเออ
ทำงานไปแล้ว
เงี้ยค่ะ ใช่ใช่ใช่
แสดงว่ามีแผนมาแล้วว่าจะไปทำอะไรยังไงอย่างนี้
มีค่ะ
จะหวานหนักกว่าทุกปีไหมคะ
อืม
ไม่รู้
จะหวานหนักกว่าปีใหม่ไหมคะปีใหม่ก็เสิร์ฟอยู่นะ
อ๋อปีใหม่ก็น่ารักมากเลย
โอ้ด้วยความปีนี้
เออ
พนักงานถ่ายรูปให้ดีมากเลยอ่ะ
จริงๆน่ารักทุกเทศกาลอ่ะเออ
ใช่ไหมเราเลือกร้านเก่งนะ
ค่ะค่ะ
เออ
แล้วครั้งนี้ล่ะ เตรียมเสิร์ฟขนาดไหนดีกว่าคนก็รอแล้วคู่เรา
ไม่รู้ค่ะ
อยู่ไทยใช่ไหมลูก
อยู่ไทยค่ะ
อ่า
ไม่บอก
เออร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 อให้ย่าเสิร์ฟเอง
<laughs>
เราดูในไอจี
ค่ะ <chuckles>
พี่แบร์ก็ล็อกอะไรคิวหมดแล้วเนาะ ล็อกกันทั้งคู่
ใช่ใช่ใช่ล็อกทั้งคู่ค่ะ
เออเวลาการที่เทศกาลอะไรเงี้ยมันสำคัญสำคัญเราเราให้ความสำคัญกันยังไงสำหรับคู่เราเพราะดูคู่เราอินกับเทศกาลเหมือนกัน
ย่ารู้สึกว่าแบบเมื่อแบบเหมือนแบบมนุษย์ทำงานเหมือนพวกเราที่แบบมันไม่ได้มีจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะค่ะเหมือนว่าทุกวันมันเป็นวันทำงานไปหมดเหมือนแบบแบบเส้นระหว่าง
อืม อ่า อืม
holiday กับไม่ holiday มันมันคลุมเครือไปหมดก็
อืม
อ่า
เลยรู้สึกว่าในเมื่อเราไม่ได้มีแบบชีวิตปกติเหมือนคนอื่นที่แบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ทำงานเสาร์อาทิตย์หยุดเราขอแบบใช้ช่วงที่มันเป็นเทศกาลอะเป็นเป็น
อืม
marker ว่าเราจะหยุดกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นอะไรที่คุยใหม่เป็นเป็นเรื่องใหม่ที่ตกลงกัน
อ่า
อย่างนี้จะทำอย่างนี้ไปทุกปีไหมคะหลังจากนี้แล้ว
อ๋อ
เอาปีนี้ให้ได้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่ามัน work ไหม
ว่ากันปีต่อปีเนาะ
อือฮึ ใช่ค่ะว่าปีต่อปี
เออ อ่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่ยา
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จจ้า
เยี่ยม
อ่ะพี่ยาขอบคุณพี่นะกล้องนี้นะคะ หนึ่งสอง โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ยาก็เถิบกระเถิบขึ้นไปหนึ่ง
พี่ยายืนข้างบนเลย
step โอเค จ้า
แขนสั้น